มันไปดูเดี๋ยวเราไปดูเปรตนะ
ดูอะไรนะครับ
ดูเปรต
ใครทำอะไรถึงจะเป็นเปรต หืม
หัวใหญ่
หัวใหญ่
ไปดูเลย
ไปดูเลย อ่า บิ๊กบอสด้วยนะ บิ๊กบอสไปดูด้วย
บิ๊กบอสเอาล่มไหมบิ๊กบอสอ่ะ
นี่ไง จะบอกว่า
จะบอกว่าอะไร
บอกว่าอะไร
นี่ไง
เห็นไหม
นี่
นี่ไงคืออะไร
เป็ด
อืม เห็นไหม เขาจะเป็น ตัวแบบไหน ไม่ไม่เอาล่ม
เอ้ยดูดิ
เห็นไหม นี่ไงกระทะทองแดงเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงเขาจะปักขึ้น ไปดูนี้
ดูนี้ ดูนี้ครับ ใคร
ถอดรองเท้าหรือเปล่า
ใครมาก็ต้องมารายงานตัวกับท่านยมบาลก่อน
อ๋อ
ใช่นะ
บูชาพญามัจจุราช
เขาจะบอก เขาจะบอกว่าเนี่ยทำอะไรผิดมาบ้าง
ใช่ถ้าถ้าทำผิดอ่ะเขาจะมีบัญชี
อืม
ท่านพญายมอ่ะเขาจะดูบัญชี
ดู
ดูชื่อ แล้วเขาก็จะพาลงมาแดนนรก
อืม
ดู
นี่
ไปดูนะโอ้โห
ดิเป็นไง
เห็นไหมครับ
หืม
โอ้โห ตัวสูง ลิ้นยาว โอ้โห แขนยาว ขายาว
แขนเล็กหัวโต
ใช่ ถ้าเป็นคนไม่ดีอ่ะ
ดูดิ
ก็จะตกนรก
แล้ว
โอ้โห หันมาถ่ายรูป
โห
เอามาถ่าย
ดู
เอามาถ่ายรูปกับ
ป้าแม่มาดู
ครับครับ ครับ
มาดูฝั่งนี้
ไหนลูก
เนี่ย
อืม หัวกะโหลก
ไม่มีเสือ
อ๋อ มีเสือด้วย ไหนดูตรงไหน
อืม
ไหน ไหนดูซิเขาทำอะไร บุคคลผู้ทำลายข้าวของผู้อื่น นี่คนนี้ ถ้าทำลายข้าวของผู้อื่น
เอาตรงนั้นต่อ
จะเป็นเปรตหนู
เดินไปตรงนั้นหน่อย เนี่ย
นี่คนนี้เขาทำอะไร จะทำลายสัตว์ป่า เนี่ย ถ้าทำลายสัตว์ป่า จะหน้าตาเป็นแบบนี้
ไม่ต้องอ่าน
<laughs> ทำไมอ่ะลูก
ไม่ไม่อยากไม่อยาก
<laughs> กลัวแน่นอน
ถ้าผู้ใหญ่อยากโดนทุกปีเหรอ ถ้าโตหลายปีไงถ้ามี ถ้าหลายปีน่ะขโมยติด
อ่ะเดินไป
โดนท่าไปเหรอ
อ่ะไหนเดินไปชมตรงไหนอีก
เดินตรงกลางอ่ะลูก
พาไปชมตรงไหนอีก
เฮ้ย
อืม ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้ไง
ตรงนี้คืออะไรลูก
อ่าเดินมาตามไปเดินมาหาไว้ก่อน
อ๋อเดินตามไบร์ทเลยใช่ไหม แล้วไบร์ทอธิบายให้ฟังด้วยสิ
นี่ไง
ทำ เขาโดนแร้งกินเหรอ
ใช่กินตายเลย
ทำไมเขาถึงโดนแร้งกิน
ดูดิเขาได้ไงที่ศพกินเลยบางคนดูดิเขาเขาจะมาตี
เหรอ เขาถือกระบองด้วยเห็นไหม
โอ้ย
อะไรเหรอลูก
ไปดิตรงนั้น บางคนเขาเขาจะมาสับเขา
ไหนตรงนั้นคืออะไร
นี่ไงจะละสับ ไอ้เพื่อนนี่เขาเอามีดทิ่มปะ
อ๋อ เหรอ แล้วเขาทำผิดอะไรอ่ะ
เขาหัน เลย มาตรงมาดู สิ่งที่ นี่ไงเขาทิ่มเลือด เลือดเต็มเลย
เหรอ
ดูนะ ดูไปเรื่อยๆ
ดูไปเรื่อยๆใช่ไหม อธิบายให้ฟังด้วยนะ
ดูเด็กเขาทิ่มเนี่ย
เขาทิ่มอะไรลูก
เนี่ย เขาหั่นเลยแผ่นดีๆใช่
หนูเขาหั่นเลยเหรอ
เรามาดูอีก
อืม ทำไมเขาถูกหั่นล่ะลูก
เพราะว่าเขาไม่ดี
เหรอเขา
แม่ มาดู
ดูอยู่ครับ เดินตามอยู่ครับ
ดูดิเขาทิ่มนั่นแหละเขาทิ่ม
ไหน อืม
เฮ้ยดูดิ นี่ไง
ลิ้นยาว อ๋อ ผู้เสพของมึนเมา
นี่ไง
แล้ว แล้ว
มีโอ้นี่นี่ เข้าไปแบบนี้ตาตาตาทหมดแบบนี้เหรอ
ตาถลนนี่ไง
เรามาดูหมา
นี่ไงปีนต้นงิ้ว
เฮ้ย
เห็นไหม
โห ดูดิต่อ ดูดิคนจะดู
นี่ไงปีนต้นงิ้วเนี่ย
แม่มาดู ดูดิเต็ม
ไหนลูก
เต็มเลย
ใช่ นี่ต้นนิ้วนะเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชม นี่ต้นงิ้วนะ นี่ใครผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะ
อ้าวมันล้มด้วย
ปีนต้นงิ้วเลย
มา ดูดิ นี่ไงนี่
ไหน
นี่เขาพิมพ์
นี่นี่ บุคคลไม่มีจิตเมตตา ไม่ให้ทาน ไม่รักษาศีลไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ
ตามมา แม่
จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
แม่ ดูดิ เขากำลังหายคอ
เขาหั่นคอเพราะอะไรหรอ
นี่
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ เขาหั่นคอเพราะอะไร บุคคลฆ่าสัตว์ด้วยการวางยาพิษ
นี
เขาจะโดน่หั่นคอแบบนี้
ดูดินี่ไง
อื
เขาฉีกอก
ม
นี่ไงโดนลงเลยดูดิ
อะไรนะลูก
นี่ไง
อ๋อ นี่กระทะทองแดง
นี่ตาถลนเลย
อืม ทำไมเขาถึงตา
โอ้ยดูดิเขาโดนรัดมือข้างหลัง
ไหน โดนรัดมือข้างหลัง
ใช่
เขาบอกว่าถ้า
นี่ไงเขาเขาต้องสับแล้ว
ถ้าทำลายพระพุทธศาสนา ตายไปจะเป็นเปรตเนี่ย
โอ้ จบหมดแล้ว
หรอ ไปวนดูตรงนู้นไหมลูก
ทำไมอ่ะ ไม่อยากให้เดินไปเดินดู
หรอ
มาตรงนี้ก่อน
อ่า งั้นไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
หมดแล้วหรอ
มีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้หรอ
ใช่ แล้วก็
น่ากลัวไหม
ตัว ก็
อย่างนี้เราก็เราก็ต้องเป็นคนดีเป็นเด็กดีใช่ไหม
ใช่ นี่นี่เป็นสไลเดอร์เลย
ทำไม ทำไมบอกเหมือนสไลเดอร์ ไม่เหมือนเลยน่ากลัว อันนี้นะ เสพของมึนเมา จะเป็นเปรตแบบนี้
ทำไมต้องเขาอมมันเนี้ย
เขาลิ้นเขายาวไง นี่นี่ ใคร ใคร ใครเตะตีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ นี่จะเป็นแบบนี้ ใครทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ ตีพ่อตีแม่
ดูดิ
อืม เห็นไหม
มีน้ำไหมเนี่ย
อืม
มีน้ำไหม
มีลูก
น้ำมันอยู่ข้างนอก
ใช่
อ้าวพ่อ
อ่ะมาบอก มาบอก มาบอกเพื่อนๆก่อนว่ายังไง ว่า ว่าเราต้องเป็นเด็กดีใช่ไหม แล้วเราต้องยังไงต่อ
จากสัตว์น้ำถูกทำโทษในนรกเป็นเปรตป่า ไหนพ่อ ทำทุกอย่างเลยเหรอ
อยู่ทางนู้นลูก ทางซ้ายนู้น อ่ะ งั้นเรามาสวัสดีมาขอบคุณก่อน ขอบคุณนะครับ
นี่ไงเป็นหัวตลก
อ่ะ หัวกะโหลกเหรอ อ่ะ มาขอบคุณครับก่อน กดไลค์ กดแชร์ อ่ะ พูดด้วย
ไม่อยากพูด
อ่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบา
ดู
ย
เขาตกลงมาดิ
อ้าว ยัง ยัง ยังไม่จบ มีอีก
ไม่ใช่ไม่ต้องแล้ว